ที่บอกค่ะไม่มีอะไรมากค่ะถ้าไม่หมดก็ไม่เล่นค่ะคอนเสิร์ต
มาก ถูก
ไม่หมดก็ไม่เล่นนะคะ
ไม่หมดก็ไม่เล่น
ก็คนละพันสองพันก็เดี๋ยวหมดแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวแล้วได้ของไปด้วยนะคะ
อืม
อ้าวเป็นไง
ของ ของหมดเรายังมีอีกนะ
เอาล้วงหม้อเอ่ยบิงโกเอ่ยตอนนี้ก็ปิดบริการแล้ว ยังไงนะคะ
ไม่ของหมดไงของหมด
ไหนละเนี่ย
โอ้โห ส่งได้อีกอะ จึ๊ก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 ได้ไหมไม่ได้
อ่า
เอ่อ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 
สตีฟจ็อบส์ก็ทำไว้นะคะก่อนตายเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โห
โอ้อ้าว
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
คันหลังไหมคันหลังไหมเกาที
นะ อืม
มันเหมือนมือแม่นาคกวัก
ใช่ยื่นออกไปอย่างเงี้ย
เออใช่
เป็นมือไฮดรอลิกอะ
อ่าอ่ารู้สึก
คว้ามา
เอามาแล้วอืมได้แล้วได้แล้ว
อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะหลังจากที่บอกว่าดิวหยิบให้จะได้อะไร
อันนั้นมันจะต้องเป็นรางวัลที่มีค่าแน่นอน
ใช่
สอยยากสอยเย็นเอาลงมาแล้ว
ใส่ยาใส่ยา
อ่าระวังด้วยนะคะ
ระวังด้วยระวังด้วย
อ่าโอ้โห
โอ้โห ใครใครอยากให้ดิวสอยอะไรให้
อันนี้เอามาแล้วอันนี้ร่วงมาพร้อมผลไม้ด้วยนะคะ
มา อ่า
อ่า
หยิบ
โอเค อ่าตอนนี้ใช้บริการของ
ใช้บริการใช้บริการ
เจ้าของซุ้มของเรานะคะวันนี้ก็มาจริงๆแล้วด้วยใจก็คือว่าอยากทำบุญอยากมาให้ทุกๆคนมาร่วมบริจาคนะคะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนั่นเองนะคะแล้วก็มีของเล็กๆน้อยๆนะคะมา
ครับผมครับผม
เป็นของที่ระลึกให้กับทุกๆคนนั่นเองนะคะ
อืมอืม อยากให้ดิวใส่ตรงไหนบอกได้ครับ ข้างหลังบอกได้
คันหลังบอกได้อยากให้สอยบอกได้
ดิวจัดให้ หลังจาก
บรรยากาศก็เริ่มแบบว่ามีเป็นกันเองกันเองมากขึ้นมากขึ
ที่สุด้
นยามอาทิตย์อัสดงโพลเพลโพลเพล
หลังจาก เดี๋ยวหลังของหมดเราจะมี backdrop backdrop ก็จะใส่ด้วย
เอาเหรอ
ของทุกอย่างเราเราสามารถทำเป็นของรางวัลได้หมดครับ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหมันยากเหมือนกันนะในการสอยแต่ละครั้งเนี่ย
ใช่
ของทุกครั้งทุกชิ้นก็มีค่าเหมือนกันนะคะในการที่ วันนี้เนี่ยดิวก็หามาให้เพื่อที่จะร่วมเป็นของ ที่จะมอบให้กับทุกๆคนที่มาร่วม กิจกรรมในบ่ายวันนี้เย็นวันนี้ด้วย
เริ่มเริ่มไล่หล่อเริ่มเอ้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเร็ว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 
เร็วสิตะกี้ที่มันเยอะมากอะ
อืม
และรับรองได้นะคะเงินรายได้จากการบริจาคเนี่ยต้องได้เยอะแน่ๆในการที่จะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
อยากรู้ว่าเท่าไหร่ช่วงช่วงคืนนี้เรารู้กัน
อ่าจะรู้
อ่าใบใบดิวหนึ่งของใครครับ
ไปดิวหนึ่งค่ะด้านนี้เลยค่ะ
ดิวหนึ่งครับดิวหนึ่งครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอท่านอบต
โอ้โหเสื้อนี่เป็นเสื้อประวัติศาสตร์จริงๆนะคะ
เพื่อประวัติศาสตร์ครับเพื่อ เพื่อตัวอะไร
นี่สังเกตสังเกตนี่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 โอ้คอเหลืองคอเหลือง <laughs> แสดงว่าออริจิมากเลยออริจิ
ออริจิเสื้อชมพูครับเสื้อชมพูอ่า
อ่ามาเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะโอ
สื่อสื่อสื่อมวลชนครับสื่อมวล้ชนครับรับมอบครับ
ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี ค่ะทำข่าวด้วยค่ะ เอ้ย
น้องน้อง
เอาไปใส่ออกงานกาล่าได้นะอย่างเงี้ย
โอ้
โอ
อ้าวเหรอคะ
้ อาสื่อมวลชนครับถ่ายรูปหน่อยครับสื่อมวลชน
มาไกลเลยนะคะจากสกลนครได้ของจากดิวไปด้วยนะคะ
ของเก่าแก่
ยินดีด้วยค่ะ
ของเก่าแก่ดิวจะทำการสวมเสื้อให้ครับเป็นเสื้อกิตติยศ แต่อ่ะไม่หรอก
ยินดีด้วยนะคะ โอ้โหโชคดีจริงๆเลยนะคะ
โอ้โห
ต้องไปเปิด เอ็ม วี กลัวความมืดให้ทุกคนเห็นพร้อมกับโชว์เสื้อนี้รับรองได้
จะกลับไปฟีดเลย อ่าตอนนี้ดิวขึ้นไปแล้วครับ
ตรงไหนอีกคะอยากจะให้ดิวสอยให้
เดี๋ยวต่อไปดิวจะปีนขึ้นไปต้นไม้ อ่าข้างหลังครับข้างหลังครับระวังด้วยระวังด้วย
อืม
ตึ๊ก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  อ่า
ปาดให้
สามอันสาม
สามอ่ะไป
อ่าไปยืนพี่ดิวไม่ต้องลงครับอยู่นะ
อ้าวจะดีเหรอคะจะดีเหรอคะ เอ
อ๋ออ๋อ
อ
อ่า
พี่ตูนก็ไม่ธรรมดานะคะ
อ่าช่างภาพครับช่างภาพครับ
อ่ะซี เอ็น เอ็น บี บี ซี ค่ะเชิญค่ะ อันนี้เป็นของพี่ตูนนะคะขอดมกลิ่นพิเศษ
อ่าสวมสวมนะสวมสวม
เอาหอยนั่นน่ะอยู่บนหัวเขานั่นน่ะเออนั่นน่ะนั่นน่ะเหงื่อไหลย้อยเลยนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม
เอ้ยดีใจด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
เอาไปซักก่อนนะคะขอเตือนค่ะ ไปซักก่อนนะคะ
อ่ะเชิญดิวขึ้นสู่บัลลังก์ แต่อ้าวของออกแล้วของออกแล้วตุ๊กตาออกอีกแล้วตุ๊กตาออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
ตาตาโร่ตาตาโร่ ซุปตาตาตาโร่ค่ะได้ออก เอ็มวีรับรองแล้วนะคะ
ตุ๊กตาออกแล้วใครได้เอ่ยใครคนได้เอ่ย ใครเป็นคนได้ครับโตโตโร่
อ้า
โตโตโร่ออกแล้ว ผู้ผู้ได้คือ
อ้าวสวัสดีจ้า
คุณน้ำคุณน้ำคุณน้ำของเรา
คุณน้ำค่ะเอารับเลยลูก
อ่ะ
ให้ ให้อาริกาโตโกไซมัส
เอาให้สื่อมวลชนสื่อมวลชนสื่อมวลชน
บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น ค่ะอยู่ไหนคะ
ซี เอ็นเอ็น ช่องใต้ดินด้วย
อ่ะ อ่าไม่ให้เขินค่ะ
อ่า ซี เอ็น เอ็น ครับเออ กล้องไหนอ่ะมีกล้องครับมี
อันนี้นี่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 
มีมีกล้องมีกล้อง
เย้